สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของฝั่ง DC กันบ้างดีกว่าเนาะหลังจากที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับ DC มาเลย เพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ย DC เองอะตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงปรับกระบวนทัพใหม่อยู่ถูกไหมเรียกได้ว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเตรียมการที่จะรีเซ็ตจักรวาลใหม่อยู่ แต่หลายๆอย่างเนี่ยมันก็ยังดูคลุมเครือเนาะจากหนัง The Flash เองก็ตามแต่เนี่ยตอนจบของ The Flash ดูเหมือนจะเป็นการเริ่มต้นจักรวาลใหม่ของ DC ว่ามีบางอย่างเนี่ยเปลี่ยนไป อย่างเช่นตัวละครที่มันเป็นแบทแมนนะครับผมจากตัวของเบน อัฟเฟล็กก็กลายเป็นจอร์จคลูนี่แต่ทว่าไม่ใช่ทุกอย่างในจักรวาลที่จะเปลี่ยนไปจากผลที่แบร์รี่เนี่ยไปเปลี่ยนจักรวาล จากการที่หยิบกระป๋องมะเขือเทศขึ้นไปด้านบนทำให้พ่อของเขารอดจากคดีมาได้ ตรงนี้เองเนี่ยมาส่งผลเปลี่ยนไปมากกว่านั้น แน่นอนแหละตัวละครเดิมๆหลายๆคนก็ยังคงอยู่อย่างตัวของอควาแมนหรือว่าอาร์เธอร์เคอรีนั่นเองครับแต่เราอ่ะก็จะเห็นได้เลยว่าซูเปอร์แมนเนี่ยจะมีการเปลี่ยนตัวละครอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเองอ่ะซูเปอร์แมนนั้นจะไม่ใช่เฮนรี่คาวิลอย่างแน่นอน แต่ตอนแรกเองอ่ะพอเราเห็นว่าจะมีการเริ่มต้นใหม่แบบนี้เราก็งงอยู่ว่าโอเค เราจะโยนจักรวาลแบร์รี่ทิ้งไปเลยไหมหรือว่าจะเอาจักรวาลเดิมมาแล้วก็เล่าเรื่องต่อไปเลย ถ้าเอาจักรวาลเดิมมาเนี่ยอาจจะเก็บนักแสดงบางคนเอาไว้ได้ อย่างตัวของเอสรามิลเลอร์ที่เป็นเดอะแฟลชหรือว่าตัวของอควาแมนที่แสดงโดยเจสันมาโมอาหรือเกากระดอทที่มารับบทวันเดอร์วูแมนแต่ถ้าจะเริ่มจักรวาลใหม่เลยเนี่ยก็คือโอเคโละทิ้งทั้งหมดเลยถูกไหมหานักแสดงใหม่หมดเลย แต่วันนี้เองเนี่ยมีข่าวใหม่มาเกี่ยวกับ Wonder Woman ที่ดูเหมือนว่าจะคอนเฟิร์มได้แล้วนะครับว่าน่าจะดำเนินไปในจักรวาลเดิม แล้วก็ใช้ตัวละครหลาย ๆ ตัวเป็นตัวละครเดิม อย่างตัวของเจสันมาโมอาที่มาอยู่ใน end credit เนี่ยก็เป็นการเหมือนบอกแล้วว่าเจสันยังคงเป็นอควาแมนต่อไป ที่นี้เองข่าวที่มาในวันนี้ก็มาจากตัวของเกากาดอทที่ให้สัมภาษณ์มา โดยเธอได้ให้สัมภาษณ์กับทาง comicbook.com นะครับผมว่าตัวของเธอเนี่ยจะเข้าร่วมกับการพัฒนา Wonder Woman 3 ต่ออย่างแน่นอน ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ทราบข่าวมาจากตัวของเจมส์กันแล้วก็ปีเตอร์ซาฟรานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่า Wonder Woman นั้นจะได้ไปต่อนั่นเอง เพราะฉะนั้นฟังดูแล้วเนี่ยนะครับผมก็แปลว่า Wonder Woman เนี่ยจะยังคงใช้เกากระดอทเหมือนเดิม ซึ่งผมก็คิดว่าเอาจริงๆนะตัวของเกากระดอทเหมาะกับบท Wonder Woman เป็นอย่างมากเลย และตัวของเกากระดอทก็ยังได้ทิ้งท้ายเอาไว้ถึงซูเปอร์แมนด้วยว่าซูเปอร์แมนเนี่ยมีการทดสอบหานักแสดงคนใหม่มา ตัวของเธอเนี่ยได้เห็นบ้างแล้ว แต่ยังไม่ได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วว่าเขาจะเลือกใครเป็นซูเปอร์แมนแต่ก็บอกเลยว่าทุกคนเนี่ยแคนดิเดตทุกคนนะมันเจ๋งมากๆ มันดูเก่งกันทุกคนเลย เพราะฉะนั้นเองไม่ว่าใครก็ตามที่จะมารับบทเป็นซูเปอร์แมนก็ขอให้สนุกกับการเดินทางที่จะได้แสดงเป็นซูเปอร์แมนฟังดูแล้วเนี่ยก็แปลว่า Wonder Woman ได้ไปต่อนะครับผมแล้วก็คิดว่าเจสันมาโมอาก็น่าจะได้ไปต่อด้วย แต่ตัวของเอสตามิลเลอร์เองเนี่ยคิดอยู่ว่ามันอาจจะยังคลุมเครืออยู่เนาะคงต้องรอดูกระแสต่อไป เพราะเรียกได้ว่า The Flash เองเนี่ยผลงานก็ออกมาย่ำแย่มากๆเลยนะครับสองเรื่องที่ออกมาพังสุดๆเลยเนี่ยก็คือชาแซมกับทาง The Flash นั่นเองนะครับผมเนี่ยในมุมรายได้อะคือเละตุ้มเป๊ะเลยนะครับก็คาดว่า 2 ตัวนี้อาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับแต่ในมุมของ Wonder Woman เองเนี่ยก็น่าจะได้ไปต่อแหละ Aquaman เองก็ยังมีภาค 2 รอฉายอยู่ ส่วนฮีโร่อีกตัวหนึ่งที่ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อเนี่ยก็คงจะเป็นตัวของ Blue Beetle นะ ที่อนาคตก็ยังคลุมเครืออยู่มากๆแล้วก็กระแสเนี่ยก็ไม่ได้แรงอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูตอนหนังฉายแหละว่ารายได้จะออกมาเป็นยังไงผมคิดว่ารายได้เนี่ยน่าจะเป็นตัวตัดสินสำคัญเลยว่าเขาจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อเพราะหากมาดูรายได้ของ Wonder Woman แล้วอ่ะก็ถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยภาคแรกที่ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมนะกวาดรายได้อย่างถล่มทลายเลยนะครับผม822ล้านดอลลาร์แต่ในภาคที่2เองเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะปัจจัยอะไรมันอาจจะเป็นเพราะ1เลยเรื่องของหนังเองด้วย2แล้วก็เรื่องโควิดด้วยนั่นเองนะครับทำให้ Wonder Woman ภาค2เนี่ยกวาดรายได้ไปน้อยมากๆนะครับผมแต่อันนี้ก็ต้องเข้าใจว่ามันฉายในช่วงที่โควิดเนี่ยโอ้โหมาแบบจัดเต็มเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็แบบนอกจากหนังเองหลายๆคนจะไม่ถูกใจแล้วอะแต่ด้วยความที่ว่ามาในช่วงโควิดนะครับผมมันก็เลยทำให้รายได้เนี่ยไม่ถึง200ล้านด้วยซ้ำแต่ถ้าดูกันโดยรวมเนี่ยจากความสำเร็จของภาคแรกอะก็ยังคิดว่าถ้าทำหนังออกมาได้ดีทำบทออกมาได้ดีอะตัวละคร Wonder Woman ก็น่าจะยังไปต่อได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็คิดว่า Wonder Woman ก็เลยได้ถูกตัดสินใจให้ไปต่อนะครับในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ย Aquaman นะรายได้ก็ออกมายอดเยี่ยมมากๆเหมือนกันนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็น 2 ผลงานชิ้นโบแดงของ DC เลยอ่ะเพราะ Aquaman เนี่ยโอ้โหเป็นหนังที่ทำออกมาสนุกถูกไหมแล้วก็กวาดรายได้ไปถึง 1,148 ล้านดอลลาร์เลยนะครับเรียกได้ว่า 2 เรือธงเลยอ่ะ Wonder Woman กับ Aquaman เนี่ยทิ้งไม่ได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวคงต้องรอดูแหละว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็คงจะพอ confirm เห็นภาพกันแล้วแหละว่าไม่ได้ reset จักรวาลทั้งหมดยังมีบางส่วนเนี่ยใช้อันเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวรอดูกันว่า DC จะออกมาดีไม่ดียังไงคงต้องใช้เวลาอย่างเดียวแหละเพราะตอนนี้มันก็ยังมีหนังอีกหลายเรื่องที่รอฉายเนาะวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนหากผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพยายามทำคลิปเกี่ยวกับ DC เนี่ยออกมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกยังไงในวันนี้ลาละบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ